ไป
มึงเออมึงก็เอาไม้ออกแล้วยัง
มึง เข้าไปใส่ สบายดีสบายดีสวัสดี FC เบิดสุขุทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่าวสุขสองบ่าวลาวอินดี้ให้มันเห็นอยู่นะ มื้อนี้ เอาออกก่อน
เสียงหายใจ
มื้อนี้บ่าวสุขสิไปซื้อปึ้มเนาะปึ้มบิ๊กซอสิไปมอบให้ทาง อันโรงเรียนบ้านน้ำแทงที่บ่าวสุขไปหั้นเนาะไปแจก ชุดนักเรียนเมื่อก่อนนะ ซึ่งเฮาก็ได้
กูได้สิได้เอาเสือตัวนี้
เฮาก็ต้องอันนี้ก่อน ซึ่งก็มีสปอนเซอร์จากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฝรั่งเศสเนาะ พ่อกับแม่ทางสหรัฐแล้วก็ป้ากับลุงทางฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ย
เจ้าทหารไปใส่
ก็เฮาก็ได้ไปถามโรงเรียนเนาะว่าเพิ่นต้องการอิหยัง ก็มีแต่ปึ้มเนาะตอนเพิ่นต้องการหั้นแบบว่าอุปกรณ์การเรียนซื่อๆพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เพิ่มแล้วก็ ปึ้มแล้วก็กลมปลาใหญ่
กรมป่าใหญ่จื่อช่วยกูแหน่ ปึ้มนี่เนาะแล้วสิอ่านให้ฟังว่ามีปึ้มหยังแหน่คณิตศาสตร์9หัวเนาะ เฮ้ย19 18หัวคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาลาว11หัวแล้วก็ โลกอ้อมตัว
โอ้โห
โลกอ้อมตัวนี่8
10 10 10
8 4บวก4 10 10 10 10
โอ้ บักอัน
เป็น10หัวเนาะพี่น้องเนาะ
8
หัวหนึ่งก็ประมาณ27 หา 30,000 กีบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
30 30 นี่แหละ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ย 25,000
25
บางเทื่อก็ 25นี่แหละ
25 5 30
ก็
เฮาก็สิเอาไปมันเหลือไว้ติเฮาก็สิซื้อปลามันเหลือไว้
บ่าวสุกสิ บ่ปึ้มแบบเพี้ยนนี่ก็คือปึ้มหัวใหญ่ๆหั้นนะที่แบบเบิ่ง
เฮาจะเบิ่งแม่นแบบ
บทเรียน
ซื้อใส่
เขียนได
แล้วก็เฮาสิจื้อปึ้มแบบเรียนให้ในครูแล้วก็ให้มึงเห็นกูแหน่ติ
ไปดินตาใช้หมื่น
แล้วก็ <laughs> แล้วก็สิซื้อปึ้
ได้
ตาใช้หมื่น
มเขียนแล้วก็บิ๊กซอ
โอ้
จะเลี้ยว
ไม้บรรทัด
เออ
แล้วก็ของดึบซอเอาอยู่บ่วะ
กลมปลาใหญ่ กลมปลาใหญ่
เอาเลยเนาะ
ของลูกสาวต้องเอาแล้วเนาะ
ต้องเอา
ปืมหัวใหญ่เฮาก็สิซื้อเหลือไว้
แล้วก็มีอุปกรณ์กีฬานำเป็นตารางกีฬาต่อหมากบานหลายอย่างหั้นแหละพี่น้องในโรงเรียนหั้นแหละ แล้วไปเบิ่งกันว่าสิมีเท่าใดใช้จ่ายเบิดเท่าใดเนาะ
ไป
มันก็สิถ่ายให้เห็นเด้อพี่น้อง เจอกันอยู่ปากเซพี่น้องมื้อนี้เอาซาเล้งไปเพราะว่าของมันสิหลายแหน่น้อยหนึ่ง เอาซาเล้งเข้าปากเซคิดเบิ่ง
ขยับไปในตี้
สวัสดีที่พวกเจ้า
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ไป
เป็นซูเปอร์มื้อนี้
มื้อนี้เขาเป็นทหาร
ทีมงานอินดี้
<laughs> มื้อนี้เขาเป็นทหารมื้อนี้
โอ้ได้เสียมาแต่ไสเอ้ย
โอ้ยเสียเขาอีกแล้วไปเออ
โอ้ ว่าทาน
ทหารลาแพะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดปากเซแล้วเนาะเมืองปากเซ ซึ่งอย่างแรกที่เราจะมาซื้อเราก็จะมาซื้ออัน เครื่องกีฬาพี่น้องบ่แม่นชุดกีฬาเด้อจะเป็นแบบ หน่วยบานแล้วก็
เครื่อง
ตะกร้อ แล้วก็ ตะนางตะกร้อเด้อซะ
อุปกรณ์กีฬาว่าสิ
เรามาซื้ออาหารผู้สาวเนาะ ราคา 330,000 แล้วลดให้ 300,000 แม่นบ่
เราเอานี่นะจะเอา
เอาแบบใด เลือกไหม
พวกเท่าไหร่นี่
เขาจะบ่เจ็บตีนบ่แบบนี้
หน่วยหนึ่ง45,000
มันเจ็บนะไอ้หนอ
โอ๊ยเอาใส่กึ่ง มันบ่มีแนวนั้น
อันนี้แบบอีกแบบหนึ่งหั่นนะ
เอาแบบนี้แหละมันจังแหนนะท้าบ่
มันเจ็บนิดหน่อย
ไปเบิ่งตะนางต่อ ตัวนี้เอาตะนางต่อมาให้เบิ่งเนี่ย ตัวนี้เป็นตะนางบานเนาะพี่น้องเนาะเอาถือให้กูนะ เออ ถือกล่องซะ อันนี้เป็นตะนางบานเนาะตะนางประตูนะ
เออนะ
ที่เขาใส่สำหรับ7คนพี่น้องเฮาบ่เอาใหญ่เพราะว่า เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเขาเตะมันสิ หับบ่ถึงจังซี่นะ ไกลหลายลูกไผนี่ลูกเจ้าเอาทางหวาน มันตาหักเถอะ
อยู่ที่ท้องวางว่าจะเป็นทหารปานนี้
แน่นอนก็คือแม่
แห้งงามแล้วลุงท้องบาง
คนบ้านเจ้าของเนาะเพิ่นมาเฮ็ดคลิปพี่น้อง
ไพ่นี่ ไพ่นี่ บ้ายังนี่ เนี่ยนะซื้อเจ้ แล้วซื้อจะอะไรนี่
ว่าคำซุก
บ่าวข้าวซุก บ่าวคำซุกคำติ่งแต่ก็บ่าวคำสิงคำติ่ง ตอนนี้อุปกรณ์ในห้างเขาก็หลายเนาะเครื่องกีฬา
นี่คือ ตะนางต่อเนาะพี่น้อง มาสิซื้อตะนางต่อตะนางบานแล้วก็
ก้อย
บานแล้วก็ตะกร้อเนาะนี่สองกีฬาอันนี้แหละ
พูดดีพูดดี
ตีบอกตีบานเพิ่นก็คือสิบ่ได้ตีดอกเล็กน้อย ตะกร้อมันอยู่ทั้งบาน บานนี่
เวสิ
พอก่อนเลือกซื้อก่อน
บีบใช่จ้ะ
ซื้อพันละ
บีบนี่บ่
หลังจากเราซื้อบานแล้ว ก็เราก็มาซื้อปึ้มแบบเรียนต่อเนาะเพราะว่าในครูเพิ่นต้องการปึ้มแบบเรียน รวมทั้งหมดก็ หลายหัวอยู่แต่ว่าบ่มี7หัวเนาะเราสิไปหาเลาะซื้อใหม่ เราก็มาเลาะซื้ออยู่นี่หัวหนึ่ง
ภาษาลาวป.4
25,000 กีบพี่น้อง25,000 กีบเนาะ เออเขียนเป็นบิลก็ได้ จั่งสิง่าย เออตัวจับตัวนั้นมากูสิเอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งว่าเบิดเท่าใด
เอาด้วย
อันนั้นนะ โอเค
ยังตาราง
นี่เนาะเรื่องกีฬาเราก็เลือกซื้อเราก็เอาบานหน่วยหนึ่ง
ห่วยอย่าปรุงแห้งให้ที่มอน
หน่วยละ100,000 กีบแล้วก็ต่อสองหน่วย50,000 กีบเนาะ ยังบ่ทันได้ซื้อตะนางบานเพราะว่าเลาะถามเบิ่งราคาหลายหลายบ่อนหั้นนะพี่น้อง
แปดนี้
เดี๋ยวบัดเมือสิไปเลาะซื้อ
899
บาน100,000อันนี้50เป็น150,000แล้ว แล้วก็ยังอันนี้เนาะ แม่เพิ่นฝากมา500เนาะ550เพิ่นให้บ่าวสุข50แล้วก็ยัง500มันก็เป็น5 ล้านเนาะ เราสิรวมเบิดว่าเราใช้เงินไปเบิดเท่าไหร่หั้นนะ เดี๋ยวเราสิรวมให้เพิ่นเห็นเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเขียนแล้วก่อนปิดปิดปิดก่อน
ให้ปากหัวออกก่อนก็ได้ ใช่หน่อย
มันรุดแล้วนี่ราคาส่งเลยให้
ได้แล้ววะ ตอนนี้เราก็รวมปึ้มแล้วเนาะรวมทั้งหมดจักหัววะที่ได้มัน
อ่าน552,9442444
มันจะ4กับ4 เนาะ35หัวเนาะที่เราได้
35
แล้วก็ย่างอีกเจ็ด
ก็ยังอีก7 หัวพี่น้องที่เราซื้อตอนนี้ก็ 550,000กีบเนาะเป็นเงิน
อุ้ย อ่าลืมเฮ้ย
ได้ยินอยู่บ่ได้ยินเสียงเราอยู่บ่
อันนี้รอ
เราก็สิจ่ายเงินเลยเนาะเพื่อให้เพิ่นเห็นถ่ายให้มันเห็นอันนั้นเด้ออย่าให้มันเห็นแต่คอมันนั่นเด้อ1 2 3
550,000เนาะ
4 5 550,000เงินในนี่นี่มัน5 ล้านกีบพี่น้องซึ่งบ่าวสุ
ผมจะซื้อให้หมดนะครับวันนี้
ขอบ
กเอาเงินบ่าวสุกไปซื้อแล้วต่อกับอันนั้นเนาะนี่บ่าวสุกสิหักออก50,000นี่เงินที่ซื้อต่อกับบาน
อืม 150,000
150,000 <laughs> เงินซื้อต่อกับบานเนาะเฮ้ยเฮ้ยปิวเลยเฮ้ยไปเอาก็จะเอา
เอา
เอาย่างบ่
ปึ้มแล้วก็ไปเลย
เอาย่างเนี่ยติ
มา <laughs> thank you
มันสิปิว
<laughs> ไปพี่น้องเขาจะไปซื้อปึ้มเขียนต่อเนาะแล้วก็บิ๊กซอหลายอย่างเนาะเพื่อไปแจกนักเรียนเนาะให้ซื้อไปมอบให้โรงเรียนออกว่าไปพอละตอนนี้ทีมงานเราก็หิวข้าวเนาะในขณะที่เรามาซื้อปึ้มเนาะพี่น้องปึ้มนี่ก็ปึ้มเอาซื้อปึ้มนักเรียนปึ้มเขียนก่อนเนาะเพราะว่าปึ้มนักเรียนยังสิไปหาอยู่มันหายอ่ะ <laughs> หิวข้าวแห้งเหรอ <laughs> มีหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เพิ่นเขียนบิลให้เด้อว่าถือเท่าไรอันเท่าไรอันเท่าไรนี่เด้อเดี๋ยวถ้าเพิ่นเลือกของให้ก่อนเนาะเพราะว่ามันหลายหลายหั้นนะเพิ่นมันของในห้างก็เบิดก่อนเพิ่นยังสิหามาให้ตื่มอยู่มันบ่พอว่าซั่นซะพี่น้อง
บางคนที่หาเสียวว่า
ตอนนี้เพิ่นก็เอาปึ้มมาให้เราเนาะแต่ว่ามันบ่พอหั้นนะทำอิฐนะ <laughs> มันหลายหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวสุกให้ไปแจกนักเรียนคนละ5หัวเนาะหาหัวมันก็ถูก40แพ็คแพ็คหนึ่งมี10อันพี่น้องมันก็ถูก400หัวมาหาร80มันก็เท่ากับ40แพ็คเพื่อนักเรียน80คนโอเคถ้าเพิ่นได้เงินแล้วก็เราสิจ่ายเงินกันเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเห็นว่าเราจ่ายไปเท่าไรเสียไปเท่าไรเหลือเท่าไรเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันพี่น้องตอนนี้แม่ค้าเพิ่นกำลังจัดให้เราเนาะพี่น้องเพิ่นใส่ให้หลายซึ่งรถเราจอดไว้เบื้องนั้นเนาะเบื้องข้างตลาดลาวเฮืองพู้นแหละ ເຮົາຊິແບກໄປ ຫຼືວ່າກໍຈ້າງ <laughs> ຄົນແບກໄປໃຫ້ກໍໄດ້ คุยกัน เอา 7 อัน 7 แพ็ค เขียนชื่อก็มีปึ้มแบบเรียน
อยู่ในก็มีหัน
ปึ้มเขียน บิก
อยู่ในถุงอยู่ใน
ซอ แล้วก็แนวลึบซอ แล้วก็แนวแหลมซอ ไม้บรรทัดเนาะ แล้วก็แนวลึบบิก บิกแดงเอาอยู่บ่บิกแดง เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนพี่น้องว่ามันสิเหลือหรือว่ามันสิจั่งใดเนาะ เราจั่งซื้อทีหลังก็ได้ คำนวณเบิ่งเงินก่อน
น้ำหนักหน่อยดิ
เนาะพี่น้องเนาะ ที่เราสั่งปึ้มบิกซอหลายๆอย่างนี่รวมทั้งหมดก็1,742,000 กีบเนาะ เราก็สิจ่ายเพิ่นเลย เพราะว่า เราสิเก็บบิลไว้
1,742,000
จ่ายให้เพิ่นเห็นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 1,442,000 กีบ
1,700,000 40
เอ้ย 1,700,000
42
ครบบ่
742,000บ่
โดย
เบิ่งเพื่อนบินหันบิน
บ่รุดนะบ่
ยัง 742เนาะ
จับไปดิ 40เลยซะ
1 3 4 7 9 10 11 2 3 5 7 7 40กับทอน10,000
ตอน10บาทโอเค จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อาจจะไปซื้อยังปึ้มหัวใหญ่อีกเนาะยัง
สาม
อีกสามหัว
ภาษาลาวยังสามหัว
แล้วก็เบิดวันนี้ก็สิเมื่อวันนี้
โดด
ไป
ดูแบบเล่าไว้ก็สอน
ตอนนี้เราก็มาฮอดซาเล้งแล้วเนาะ
เขาออกไม่มันก็นี่
เพิ่นก็มาส่งอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหิวมาส่งเพราะว่าของมันหลาย
ปึ๊บบ่
เออทั้งปึ้มทั้งบิ๊กทั้งซอทั้งหลายอย่างหั่นแหละ เออว่างไว้น่ะสิง ขนขึ้นมาติซอยกันติ
หาจะกินแบบนี้
เออ เออ
เอาต้อง
ใส่ดีได้สิงมันหมุนได้เออว่างจะสิติ เออ
บอกกับว่าใหญ่เอ้ย
<laughs>
ว่าใหญ่ยังว่าพ่อท้องสี่
ปลาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยดีแต่มีซาเล้งเนาะ
เออป้าน่าจะรถจับมาโอ้ย
<laughs>
พอดีมึง
ไปขอบใจเด้อ ไปกลับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นนะเว้ยมันอยู่ไปเอาของอยู่
ครับจะได้
<laughs> ไป ลุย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 พี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับบ้านยังเด้อเว้ยยังแต่นางบ้านอีกพี่น้องจักหน่อย
เอาว่าสิซื้อเขาสิซื้อเพราะว่าเฮ้ย พวกเขาว่าสิซื้อคือกัน
เฮ้ยครับเดี๋ยวนะสิงมึงฮะ ตอนนี้เขาก็มาเอาของฝากจากฝั่งไทยเนาะสิงจับตัวนั้นขึ้นมาให้นะ
ยังอยู่
เออ นี่มีอ้ายที่เพิ่นเฮ็ดเสื้อให้บ่าวสุกเนาะ
โอ
ร้านตัว้เก่าหั่นนะพี่น้องเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
ตัวทีมงานเอ้ยก็ได้มาตรงนี้ของเฮาแล้ว
นี่ของคำสิงนำอยู่ดอกเด้ ร้านกรีนสกรีนเสื้อบิ๊กบอสนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออตอนนี้เจ้าจบเข้า
นี่เด้อพี่น้องไปสนับสนุนเพิ่นได้เดี๋ยวบ่าวสุกสิไปแกะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ
และตอน
เพิ่นสนับสนุนบ่าวสุกนี่
เออว่า ไปพูดไปยัง เอาที่ผมไปว่าอยู่
คือห้าน หม่องหับของเด้ออยู่เมืองปากเซ่เฮาเกียงไกรเน็ตเวิร์กนี่แหละชื่อร้านเพิ่นคาโก้เอ็กเพรสเนาะ มาใส่บริการเพิ่นได้ไหม
แล้วห้าม บ้าออกงานอะไร
อ้าว ไปกินข้าวปะ กินอยู่บ่
บอกกูไม่อยากเลย
เออ กูเลยหิวข้าว แล้วก็ม
กูอยากให้กู
ีกล้องอีกอันหนึ่งเนาะ อ้ายเพิ่นฝากมาให้จากฝั่งไทยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยัง เดี๋ยวไปแกะบัดคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ว่าขึ้นนะเนี่ย
โอ้ กว่าควงจังเลย
แดดบ้านี่
ไป
กูพูดเป็นต่างประเทศเนี่ยจะมาส่งแหน่นี่
เฮาก็เมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเบิ่งติของเฮาเบิ่งติโห
ขี่มาหาซิมาคน
เดี๋ยวว่าสุกสิไปร่วม ค่าใช้จ่ายให้ฟังทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ ตอนพักเช้าเมื่อยก่อน ตอนนี้เฮากลับมาซื้อ ตะนางต่อกับล้างโกนคือเก่าเนาะเพราะว่าเฮาไปถามเมืองหานอื่นแหละมันบ่มีเนาะเฮาลองไปถามเมืองหลายหานหั้นนะพี่น้องเฮากลับมาซื้อตัวเก่า ตะนางต่อกับเท่าไหร่ ท้องบางเท่าไหร่ตะนางต่อ80กับ300,000เป็น380,000เนาะ สาวบ้านนาขามอยู่บ่ต้องอายติผู้สาวนาขามนี่
บ่
เอาถือให้เฮานะ
370,000 บ่ได้บ่
ถ่ายดีๆเด้อ อาสิจำ
จำแหละ
ฮะ ตะนางต่อ80,000กีบ
ซีบบ่
แม่น
เอามาให้เฮาแนวนึง
โดยแม่น7คน
เอา
380,000 1 2 3
ตารางต่อเอามาอีกอันหนึ่งนะ
380,000
ตัวนั่งต่อเอาอีกอันหนึ่ง
นางต่ออีกอันหนึ่งบ่
เออ
ตัวนี้ขี้ตังขี้ตัง
แล้วเนี่ยต่างกันเลยเออเนี่ยต่างกันเลย
จะเขาจะเปิดคลิปจะอะไร
เดี๋ยวถามเป็นไรเนาะถ้าจ่ายแต่ 380,000แรงแห้งบ่อ๋อ
มาหมดแรง
มันสึกแดดเด้ แดดมันคือแดด หลังจากเฮาเมื่อยแห้งเนาะเฮาก็มาซื้อน้ำปั่นกินเนาะแม่นน้ำปั่นเฮ้ยมึงเอากินของถูกอยู่บ่
นี่ของกวนอยู่บ่ มันเรียกของโจ
เออ
โอ้
เอาโจ๊กเพิ่นแจกอั่งเปานะ
มึงที่กูยก มึง
ตีกันซาสูเอา
ยกให้มันถึงหลายๆเด้อเพราะอะไร
มัน
โอ้ยโจ๊กเอาโลด เปิด
เอารุ่นดิ มึง
เอามาซื้ออยู่อันนี้เนาะเย็นชา ໄດ້ມີຫຍັງເວີຍ
ໂອ້ ໝໍນີ້ມາເຮີ້ຍ 2,000 ກີບ
<laughs> ເອີຍ ສ່ວນລົດ
ນີ້ คือ ອັງເປົາເທົ່າໄຫຼ່ເນາະ
2,000 ກີບເວີຍ ເອີ ພະນັກງານງາມໄດຂອບໃຈເດີ້ <laughs> ໄປໄປໄປໄດ້ອັງເປົານຳເວີຍ Come on come on ກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ
โอ้ย ตัวเอาไว้แสนที่ใส่นี่เขาเสีย
ອີຫຍັງ
โอ้ย ยังบ่ตัวขับรถบ่
ມຶງເລີຍຫາปุยสูบปุยไทย
ตัวจะถ่ายคลิปบ่วะ
เออถือเออ โอ้
ว่าถือสิ
ฮอดบ้านนะพี่น้อง ไปครับเปลี่ยนกูซู ยกต้วยนะครับ
ตัวบอกแม่ตัว
<laughs>
หลังจากมาตามทาง เขาก็ได้เซิร์นบัสเนาะ
ปวดแขนแห้งพี่น้อง
เขาก็ได้เซิร์นบัสในตี้
โอ้ขอได้บัตรเสื้อแม่นบ่ ทานสุขสวรรค์พร้อมคู่หากโอ้
โอ้ยไปพี่
หาเมียก็ ไปกินดองครับพี่น้องเอ้ย ไป ของเขาก็ได้คอยลงในสิ่ง มีปึ้ม400หัวเนาะ10 40แพ็ค400หัว แบ่งกันคนละหาหัว เดี๋ยวบ่าวสุกสิเมื่อ บอกค่าใช้จ่ายเนาะว่าเบิดเท่าไรเนาะสำหรับซื้อเพิ่มแล้วก็ ไปบอกให้มันตื่นเต้ <laughs> หัวหักกระเจียวอยู่แล้วเนาะ โอ้หลายหลายอีดี สุกตี้ <laughs>
ตัวมีแต่จับคือเฮ้ย
โอ้ย โอ้ ยังอีดีเฮาพอปะลูก เฮาพอปะลูกอ๋อเฮาพอเอาปิดคน กลับดีกว่า
ไหน
เมื่อย อ๋อเจอกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง ไอ้ดีเมื่อลูกไปกี้ เร็วเร็วเร็ว <laughs> เอาตามมากูเด้
ว่ากูบ่ได้จ้องไว้กู
โอ้ฮอดบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบรกดิ ฮอดเฮือนแล้ว โอ้ เมื่อย เดี๋ยวบ่าวสุกคูณบวกกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมาบอกว่าเท่าไรเท่าไร จักหน่อยจักหน่อย ก็ได้บ่ มาแจ้งสิงหาโมงแจ้งกินมาทางนี้ โอเค โอเค <coughs> นะบ่าวสุกกะสิมารายงานเนาะรายงานอันนี้
โอเค โอเค
ค่าใช้จ่ายเนาะนี่เอาก่อน ตัวนี้เครื่องเขียนปึ้มโอ้เอาหัก
มาไหมมาไหม
ปึ้ม
<laughs> ตัวนี้เครื่องเขียนแล้วก็บิ๊กซอหั่นแหละพี่น้องแล้วก็แนวดึบซอหลายอย่างเนาะอุปกรณ์การเรียนเฮาซื้อทั้งหมด
โอเค
เบิด1,740,000กีบเนาะ1,740,000กีบ โอเค มาบวกให้ เครื่องกีฬาพี่น้องเครื่องกีฬาคือหมักบานแล้วก็กระต้อแล้วก็ ตะนางบานแล้วก็ตะนางต่อเนาะเบิดเท่าใด530,000กีบเนาะ530,000กีบ บวกมาบวกให้อีก ปึ้มแบบเฮียนอย่างสุดท้ายอย่าไอตีหมอนี่ก็ดิ
บ่ได้ไอไผไอ
ติดโควิดมาบ่ปึ้มแบบเฮียนก็ <laughs> จะซื้อสาได้พี่น้อง
เป็นบาสพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยเด้อ
กับปึ้มแบบเฮียน42หัวเนาะ
หัวมันเคยบอก
นี่ คือปึ้มหัวใหญ่แหละแบบเรียน
ขอโทษขออภัยหัวนะ
เฮาซื้อเบิด
ก็ขอโทษขออภัย
<coughs> ทั้งเบิดทั้งเบิด690,000กีบเนาะ สุกก็อย่าหัวตีกูเว้าก่อนดีกว่านี่ก็ดิ
บักตุ้ย
จะแม่น
ถามคำตุ้ย
เป็น2,960,000กีบเด้อพี่น้องที่เบิด
ก่อน
บวกอยู่บ่ค่าน้ำมันบ่บวกดอก
บ่บวกนะ
แต่ก็มาลบให้5ล้านเนาะ เหลือเงินเท่าใด เหลือเงิน2,040,000กีบเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันเด้อ2,040,000กีบก็สิเบิดส่ำนี้เนาะแล้วก็มื้ออื่นมาสุกสิไปซื้อขนมนำเนาะขนมมาเติมกัน แล้วก็มีของที่บ่ไลก็คือในครูเพิ่นสั่งกลมปลาแล้วก็ไม้บรรทัดขีดอยู่กระดานให้นะพี่น้อง <laughs> ว่าสุกลืมเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ
กรมปลาใหญ่ แล้วการเขาว่าห่านเขาปิดนะ
ร้านข้าวปิดแม่นบ่
ห่านเขาปิดแม่กุดจีน
แม่นแหละข้าวปิดกุดจีนเนาะ แต่น่าจะซื้อขนมไปแทนซะ ก็สิเบิดส่ำนี้เนาะเพิ่นฝากมา
กลับไป กลับไปโอกาสหน้าจังสิได้ไปซื้อมาให้ใหม่
เงินจำนวน5ล้านก็ขอบใจแม่ทาง อเมริกาเด้อแล้วก็ป้ากับลุงทางฝรั่งเศสเนาะที่เพิ่น ออกเงินกันช่วยมาสมทบทุนมาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้อยู่มั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเอาบุญนำกัน ก็สิเบิดส่ำนี้และคลิปก็สิเบิดส่ำนี้ เงินอยู่นี่เด้อ
นับติ
บ่นับก็ได้นะหมอนี่ยังเฮาฮู้กันแล้วว่าอยู่ในนี้
ปิดคลิป
2,040,000กีบเนาะแล้วก็มันสิเหลือส่ำใดหรือว่าอิหยังส่ำใดก็ ไปฟังกันคลิปหน้าเนาะตอนไปแจก ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวสุขแหน่เด้อเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากไปติดตามหมู่นำพี่น้องบ๊ายบาย จุ๊บๆ
บ่าวคำสิงทีมงานอินดี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมนะ